สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Ekachai Murasawa ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหกโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ มีรางวัลจำพวกกีฬาการต่อสู้ ได้รับรางวัลเทควันโด ของกรมพละศึกษาเมื่อเดือนกรกฎาคม ได้รับรางวัลยื้อสูจากชิงแชมป์ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยากเรียนต่อมัธยมศึกษาปีที่สี่สายศิลปภาษา โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ เพราะว่าที่เลือกเรียนต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ เพราะว่าอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ป หนึ่ง ทำให้รู้สึกผูกพันกับโรงเรียนนี้ รู้สึกว่าโรงเรียนนี้ดี แล้วที่เลือกเรียนต่อสายศิลปภาษา เพราะว่า คิดว่าภาษาเป็นสิ่งที่เรียนง่ายที่สุดในบรรดาทั้งหมด เพราะว่าภาษาสามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้ โตขึ้นก็สามารถเรียนสายนิเทศศาสตร์ อักษรศาสตร์ได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ